สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และเรื่องราวที่เบลจะนำมาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ก็อยู่ที่คำสอนหลวงพ่อวัดท่าซุงเล่มที่ 50 ค่ะ อยู่ในเรื่องคำสอนก่อนฝึกมโนมยิทธิ รายการก่อนเวลาคำว่าเวลาก่อนเวลาก็หมายความว่าถ้าเป็นเวลาจริงๆก็จะพูดกันในเฉพาะวิธีพระกรรมฐาน คือสมาทาน แต่ความรู้รอบตัวนี้จะไม่ได้ การเจริญพระกรรมฐานจริงๆมีหลายขั้นตอน อย่างคำว่าสมาธิ สมาธินี่เขาแปลว่าการตั้งใจ การตั้งใจก็มีหลายจุด ตั้งใจอันดับแรกท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิเล็กน้อย แต่การทำขั้นคณิกะสมาธินี่ไม่ต้องใช้อะไรมากนัก เพราะการทรงตัวของจิตไม่มีเราสามารถจะรู้ลมหายใจเข้าออกได้บ้าง รู้คำภาวนาบ้างเล็กๆน้อยๆ จิตก็เคลื่อน การฝึกขั้นต้นก็ต้องเพียงแค่รู้ลมหายใจเข้าออก พยายามเอาจิตเข้าไปทรงตัว เวลาหายใจเข้า ตั้งใจว่าเราจะรู้ว่าลมหายใจเข้า เวลาหายใจออก ก็ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะรู้ลมหายใจออก รวมความว่าหายใจเข้าก็ดี หายใจออกก็ดี เรารู้ตัวขณะใดที่เรารู้ตัวอยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออก เวลานั้นขึ้นชื่อว่าเรามีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน คือลมหายใจเข้าออก แต่ว่าการรู้ตัวยังไม่ภาวนาก็ตาม หรือภาวนาด้วยก็ตาม มันจะทรงตัวไม่ได้นาน สักประเดี๋ยวเดียวจิตก็จะเคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่น ถ้าจิตเคลื่อนเป็นคิดนั่นคิดนี่ไปตามเรื่องตามราวของจิตที่คิดไปรอบนอก ก็เป็นธรรมดา เมื่อรู้ตัวขึ้นมาว่าเวลานี้จิตคิดนอกลู่นอกทาง ตามที่เราตั้งใจไว้ ก็หันเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ อย่างนี้เรียกว่าคณิกะสมาธิ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอแนะนำกันแค่คณิกะสมาธิ เพราะว่าการคุมสมาธิขั้นต้น ถ้าเข้าถึงอุปจารสมาธินี่ ญาติโยมพุทธบริษัทต้องเข้าไปควบคุมนิวรณ์ด้วย แต่วันนี้ขอแนะนำน้อยๆ การฝึกขั้นต้น 1. ให้รู้ลมหายใจเข้าออก และก็ขอให้โปรดจงอย่าเครียดกับอารมณ์ บางทีเราตั้งใจเกินไป คิดว่าเราไม่ต้องการให้จิตเคลื่อนจากอารมณ์จากการทรงตัว สักประเดี๋ยวหนึ่งก็เคลื่อนไป คิดอย่างโน้นคิดอย่างนี้เข้า ทีนี้เราตั้งใจจะทรงตัวให้มาก เมื่อจิตทรงตัวไม่ได้มากเราก็โมโหจิต ถ้าเราไปตั้งโมโหจิตหรือโกรธอย่างนี้ จิตฟุ้งซ่าน สมาธิพลาด ก็ต้องตั้งใจสบายๆ คิดว่าการฝึกสมาธิจะมากก็ตาม จะน้อยก็ตาม ย่อมมีอานิสงส์ คำว่าอานิสงส์ก็หมายความว่า ถ้าบุคคลใดสามารถทรงคณิกะสมาธิได้ คำว่าทรงนี้ไม่ใช่ทั้งวันนะ ถ้าทั้งวันไม่ใช่คณิกะสมาธิ อันนี้เป็นฌาน คำว่าทรงคณิกะสมาธิได้ก็หมายความว่า ขณะใดก็ตาม ถ้าเราต้องการจะรู้ลมหายใจเข้า จะรู้ลมหายใจออกก็ตาม หรือต้องการภาวนาควบคู่ก็ตาม เราสามารถทำได้ เมื่อมีความสามารถทำได้ แต่ถ้าว่าสักประเดี๋ยวหนึ่ง จิตก็ไหลไปสู่อารมณ์อื่น ก็ไหลๆไป เรารู้ตัวเราก็เริ่มต้นใหม่ หายใจเข้าออกใหม่ ภาวนาใหม่ แล้วก็สักครู่หนึ่งก็ไม่สามารถจะทนได้ รำคาญต้องเลิก อย่างนี้ทรงได้ในขั้นคณิกะสมาธิ ถ้าปฏิบัติได้ถึงขั้นคณิกะสมาธิ มีการสะสมทีละน้อยทีละน้อยไม่ใช่ของต่ำ จนกว่าเราจะตายหรือว่าเราใกล้จะตายที่เราป่วยไข้ไม่สบาย เราก็ต้องตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้า คือพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกและภาวนาไปด้วยคำว่าภาวนาให้ภาวนาตามอัธยาศัย แต่ส่วนใหญ่เขาแนะนำให้ภาวนาว่าพุทโธ เมื่อเริ่มใหม่ๆ ท่านให้ภาวนาว่าพุทโธ คือหายใจเข้านึกถึงว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ และคำว่าภาวนานี้ไม่บังคับนะ ใครชอบใจอย่างไหนว่าอย่างนั้นตามชอบใจ ถ้าบังเอิญเวลาที่เราป่วย เวลานั้นบังเอิญว่าเป็นเวลาตายเข้ามาถึงพอดี แต่ยังไม่ถึงตาย ขณะที่ป่วยไม่ไว้ใจตัวเอง นึกหายใจเข้าว่าพุท หายใจออกว่าโธ ได้บ้างประเดี๋ยวหนึ่งก็หายไป ต่อไปต่อไปอารมณ์สบายเข้าก็นึกลมหายใจเข้าว่าพุท หายใจออกว่าโธ ประเดี๋ยวหนึ่งเพียงแค่เท่านี้ ถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาก็ได้ เป็นนางฟ้าก็ได้ เป็นได้แน่นอน ตอน ทานเป็นปัจจัยให้เข้าถึงนิพพาน แต่ว่ากำลังของพุทธานุสติกรรมฐานขอเว้นไว้ก่อน วันนี้พระท่านแนะนำมาให้พูดกำลังของท่าน คือว่าท่านบอกว่ากำลังของท่านในศาสนาของเรามีการทำบุญอยู่3อย่าง คือ 1. ทาน 2. ศีล และภาวนา วันนี้ให้ถือกำลังของทานเป็นสำคัญ กำลังของทานก็จะขอนำพระสูตรหนึ่ง ถ้าเราเอาพระสูตรมาคุยกันก็จะเห็นว่าจะคุยกันง่ายหน่อย ฟังกันรู้เรื่อง คือพระสูตรหนึ่งที่เรียกกันว่า ท่านปูติคติสะ ความมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี เวลานั้นองค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงปรารภพระปูติคติสะเถระ ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า อจีรังวตยังกายโย ปะทวิงอธิเศษสติ เป็นต้น เนื้อความมีอยู่ว่า ในเมืองนั้นปรากฏว่ามีกุลบุตรคนหนึ่ง ขณะที่ได้ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นวาระแรก ก็มีความเลื่อมใส เมื่อมีความเลื่อมใสก็ตั้งใจถวายตนในพระพุทธศาสนา นั่นก็หมายความว่าต้องการจะบวชตลอดชีวิต เมื่อตัดสินใจแบบนั้นแล้ว ก็ขออุปสมบทบรรพชาจากพระพุทธเจ้า เมื่อบวชเป็นพระแล้วไม่นานนัก ก็มีกำลังขั้นฌานโลกี ทรงตัวได้บ้าง ทรงตัวไม่ได้บ้าง กำลังยังไม่มั่นคง ต่อมาโรคร้ายก็ปรากฏกับร่างกายของท่าน มันเป็นตุ่มเล็กๆ นิดๆทั่วตัว ต่อมาเจ้าตุ่มนั้นก็โตขึ้นเท่าเม็ดถั่วเขียว จากเม็ดถั่วเขียวเท่าเม็ดถั่วเหลือง จากเม็ดถั่วเหลืองก็เท่าผลส้ม หนักเข้าหนักเข้าก็โตเท่าผลมะตูม มันเต็มตัวไปหมด พอเม็ดต่างๆผ่องใส โตเท่ามะตูมมันก็แตก แตกทั้งหมดเป็นน้ำเหลืองเยิ้มทั้งร่างกาย ท่านก็ลุกไม่ไหว บรรดาพระทั้งหลายก็ปฏิบัติตามกำลัง ต่อมาไม่นานนัก กระดูกของท่านก็แตก คำว่ากระดูกแตกนี่ตามพระบาลีไม่ได้บอกว่าแตกส่วนใดส่วนหนึ่ง คงจะแตกทั้งกาย ผ้าก็เลอะเทอะไปด้วยทั้งน้ำเหลือง บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายปฏิบัติไม่ไหว เมื่อปฏิบัติไม่ไหวก็พากันทิ้งปล่อยรอความตาย ท่านบอกว่าคืนวันที่พระท่านทิ้ง สมมติว่าทิ้งวันนี้นะ เวลาเช้ามืด พระพุทธเจ้าตรวจอุปนิสัยของสัตว์ ตามลีลาการตรวจอุปนิสัยของสัตว์ของพระพุทธเจ้านี่ ตามพระสูตรนี้บอกว่ามีสองเวลา คือถ้าเวลาเช้ามืดท่านตรวจจากขอบจักรวาลเข้ามาถึงที่อยู่ของพระองค์ ถ้าเวลาตอนเย็นพระองค์ก็ตรวจจากที่อยู่ของพระองค์ไปหาขอบจักรวาล แต่วันนั้นเป็นเวลาตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในเวลาเช้ามืด จากขอบจักรวาลเข้ามา ในสถานที่อื่นก็ยังไม่เห็นว่าใครจะบรรลุมรรคผลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ต่อมาเมื่อทรงตรวจใกล้เข้ามาเขตวิหารของพระองค์ พระปูติขติสสะนี่อยู่วิหารพระพุทธเจ้า อยู่วิหารเดียวกัน ปรากฏว่าท่านก็เห็นพระปูติคัตว่ามีนิสัยเป็นอรหันต์ในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้พระติสสะหรือปูติขติสสะ ปูติคัตขอแปลว่าเน่า พระติสสะผู้มีร่างกายเน่า ในวันพรุ่งนี้จะได้บรรลุมรรคผลคืออรหันต์พร้อมกับนิพพาน และก็ทรงทราบว่าเวลานี้บรรดาพระลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายพากันทอดทิ้ง เธอมีร่างกายเน่าไปทั้งตัว ผ้าก็เต็มชื้นไปทั้งน้ำเหลือง เกลอะกลังทั้งร่างกาย ทั้งผ้า กระดูกร่างกายก็แตกขยับร่างกายไม่ไหว ก็ทรงดำริต่อไปว่า นอกจากตถาคตเสียแล้ว ไม่มีใครเป็นที่พึ่งแก่เธอได้ ฉะนั้นเวลาเช้าหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ ก็เสด็จออกจากวิหารของพระองค์ ทำเป็นว่าเที่ยวไปในวิหาร เรียกว่าเดินไปเดินมาก็แวะห้องของพระติสสะ ทรงเอากาน้ำมาตั้งที่เตาต้มให้ร้อน แล้วเอาผ้าที่เปื้อนน้ำเหลืองของเธอมาหวังจะซัก ก็พอดีพระสงฆ์เห็นเข้าก็บอกว่า งานนี้ข้าพระพุทธเจ้าทำเองพระพุทธเจ้าข้าท่านก็เลยหยิบผ้าที่มีน้ำเหลืองมาบอกว่าต้มน้ำให้ร้อน แล้วเอาผ้านี้ต้มขยี้ให้หมดน้ำเหลือง แล้วท่านก็เอาผ้าผืนหนึ่งไปชุบน้ำร้อนมา ค่อยๆเช็ดตัวของพระติสสะที่น้ำเหลืองกลังทั้งตัว เช็ดจนกระทั่งน้ำเหลืองแห้งหมด ร่างกายสะอาด เวลานั้นพระติสสะก็มีความเบาใจ ชื่นใจ มีอาการปลอดโปร่งขึ้นมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์ที่ทำนั้นก็คือพระพุทธเจ้ากำลังก็เกิดมาก ต่อมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัส เห็นเธอมีกำลังใจเบา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ภิกษุ ร่างกายของเธอนี้มีวิญญาณไปปราดแล้ว หาประโยชน์ไม่ได้ จะนอนทับแผ่นดินเหมือนกับท่อนไม้ที่ไม่มีประโยชน์ ต่อมาก็ทรงตรัสเป็นคาถาว่า อจีรังวัตยังกายโย ปะทวิงอธิเศษสติ เป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ภิกษุ ไม่นานหนอ ร่างกายนี้จะมีวิญญาณไปปราดแล้ว จะนอนทับผืนแผ่นดินที่บุคคลทั้งหลายเขาจะทอดทิ้งไป เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ พอท่านฟังเพียงเท่านี้ ท่านบรรลุอรหัตผล พร้อมกับปฏิสัมภิทาญาณ และก็นิพพานทันที ทั้งนี้ก็มาว่ากันถึงกฎของกรรมเมื่อพระติสสะ คำว่าปูติคัตแปลว่า เน่า เติมเข้ามาเมื่อพระปูติคัตติสสะนิพพานแล้ว บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็รับคำสั่งจากพระพุทธเจ้าให้ทำเจดีย์ พระพุทธเจ้าสั่งเผาร่างกายแล้วก็เอากระดูกบรรจุเจดีย์เข้าไว้ ต่อมาบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่า พันเตภควา ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระเจ้าข้า พระติสสะทำกรรมอะไรไว้จึงมีร่างกายเน่าและกระดูกแตก ความจริงท่านถามไว้สองตอน ฉันขอรวบลัด แล้วก็ในที่สุดได้บรรลุอรหัตผล พร้อมปฏิสัมภิทาญาณไปนิพพานได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่ปูติคัตติสสะ หรือในวงเล็บพระติสสะอย่างเดียวก็ได้ ในชาติก่อนโน้นเธอเป็นพรานฆ่านก คือดักนกบ้าง ยิงนกบ้าง เอามาขายกับอิทรชนที่มีสตางค์ บางวันถ้ายังขายไม่หมดก็มีนกน้อยๆ ก็ย่างเก็บไว้ขายในวันพรุ่งนี้ บางวันก็นกเหลือมากก็ย่างบ้าง ส่วนที่ยังเหลือจะขายสดในวันพรุ่งนี้ ถ้าจะปล่อยไว้เฉยๆ ก็เกรงว่านกจะบินหนีไป ก็เลยหักขาบ้าง หักกระดูกปีกบ้าง ป้องกันนกบิน ท่านกล่าวว่า เพราะกรรมอย่างนี้เป็นปัจจัยให้ติดสะให้มีกายเน่าและมีกระดูกแตก ต่อไปขั้นที่สองที่พระถามว่า ผลบุญอะไรจึงได้สำเร็จอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ แล้วก็นิพพานในเวลาเดียวกัน ข้อนี้ญาติโยมฟังแล้วจำไว้ด้วยนะ เพราะมีพระจำนวนมากบอกผลของทานไม่สามารถจะไปนิพพานได้ แต่ว่าเรื่องนี้ยืนยันว่าผลของทานไปนิพพานได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมัยเมื่อติสสะฆ่านกขาย วันหนึ่งปรากฏว่ามีพระขีณาสพ ในวงเล็บพระขีณาสพก็คือพระอรหันต์ มาบิณฑบาตในเวลาเช้า นายพรานนกเห็นเข้าก็นิมนต์ท่านยืนอยู่แล้วก็รับบาตรมา มีความรู้สึกว่าเขาทำบาปทุกวันไม่เคยทำบุญเลย แต่เขาก็ไม่รู้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ก็สั่งให้คนในบ้านทำกับข้าวให้รสอร่อยที่สุด ที่ชอบที่สุด เอาเนื้อนกนั่นแหละทำ เมื่อทำเสร็จก็นำไปใส่บาตรพระจนเต็ม เป็นที่พอใจของตนเอง ท่านบอกว่าได้ผลบุญ คือถวายทานกับพระขีณาสพนี่เอง คือคำว่าขีณาสพคือพระอรหันต์ มาชาตินี้ชาติสุดท้ายเป็นปัจจัยให้บรรลุอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ ทีนี้ท่านบอกว่าให้ปรารถนาเรื่องทานเป็นสำคัญ เพราะว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนา มีทาน ศีล ภาวนาจะได้ทราบกันว่า การให้ทานหรือทำทานนี่สามารถเป็นปัจจัยให้เข้าถึงนิพพานได้ ทีนี้ก็ขอย้ำกล่าวถึงบุญ การถวายทานนี่มีอานิสงส์ไม่เสมอกัน ถวายทานเป็นส่วนบุคคลก็มีอานิสงส์ตามลำดับ ก็ขอตัดเอาขั้นสูงเลย ที่ท่านบอกว่า ถวายทานแก่พระอรหันต์100 ครั้ง มีอานิสงส์ไม่เท่าถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า1ครั้ง ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้ง มีผลไม่เท่าถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1ครั้ง ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้ง มีผลไม่เท่าถวายสังฆทาน1ครั้ง ถวายสังฆทาน100 ครั้ง ไม่มีผลเท่ากับถวายวิหารทาน1ครั้ง และต่อมาท่านต่อว่า สัพพทานัง ธัมมทานัง นิชาติ การให้ธรรมเป็นทานชนะทานทุกอย่าง ก็หมายความว่าการสร้างหนังสือธรรมะ การให้วิชาความรู้ หรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่สอนธรรมะแก่คนก็ดี สอนกรรมฐานแก่คนก็ดี นี่เป็นธรรมทาน สอนกรรมฐานเป็นทานขั้นสูงสุด ฉะนั้นเวลานี้ท่านแนะนำให้บอกญาติโยมตามตรง ว่าการที่วัดนี้จัดให้มีการถวายสังฆทานชุดเล็กก็ดี ชุดใหญ่ก็ดี และชุดหนึ่งคนเดียวก็ตาม จะหลายคนร่วมกันทำก็ตาม ย่อมมีอานิสงส์ในการถวายสังฆทาน และสังฆทานของท่านมีอานิสงส์มากกว่าพระติสสะถวายแด่พระขีณาสพ เพราะว่าพระขีณาสพเป็นพระอรหันต์องค์เดียว ตามบาลีท่านบอกแล้วว่าการถวายทานแก่พระอรหันต์เอง100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า1ครั้ง ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1ครั้ง ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1ครั้ง อานิสงส์สูง ฉะนั้นทุกคนให้มั่นใจในทานที่ถวาย ตอนการฝึกมโนมยิทธิ ก็เป็นอันว่าวันนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานครั้งแรกในวิหาร 100 เมตร วันที่ 27 สิงหาคม 2532 อันดับแรก ที่นำพระสูตรนี้มาเพราะว่าเมื่อคืนนี้ใคร่ครวญดูการเปิดแนะนำครั้งแรกจะใช้อะไรก่อน พระท่านก็บอกว่าให้ใช้เรื่องของพระปูติคติสสะ เพราะเกี่ยวกับการถวายทาน และท่านก็บอกว่า ตามส่วนใหญ่ที่พูดกันว่าการถวายทานไม่มีปัจจัยเข้านิพพานได้ อันนี้ไม่จริง บรรดาพุทธบริษัทก็ฟังแล้ว ทั้งนี้เมื่อเราฟังแล้วเราเจริญพระกรรมฐาน กรรมฐานที่ทำกันในวันนี้เป็นหลักสูตรของชละพิญโย เป็นหมวดที่3ของการเจริญพระกรรมฐาน หมวดที่1 สุขวิปัสสโก นี่เขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งหมด ได้ฌานสมาบัติได้ แต่ไม่มีความเป็นทิพย์ หมวดที่2 เตวิโช คือวิชา3 ระลึกชาติได้ มีจิตเป็นทิพย์ แต่ไปไม่ได้ เทวดานางฟ้าอยู่ที่ไหนเราเห็นหมด พรหมอยู่ที่ไหนเราเห็นหมด นรก เปรต อสุรกายอยู่ที่ไหนเราเห็นหมด แต่ว่าเราไปหาเขาไม่ได้ คุยกันได้ แต่สำหรับชลพิญโยนี่เห็นได้แล้วก็ไปหากันได้ ฉะนั้นหมวดนี้จึงเป็นหมวดชลพิญโยไปสวรรค์ก็ได้ ไปเขตนรก เปรต อสุรกายได้หมด ในเมื่อไปได้ วันนี้เราฟังเรื่องของพระปูติคติสสะ ฟังแล้วเวลาซักซ้อมกัน เป็นการทบทวนอตีตังสยาน ทุกคนเวลาที่ทำสมาธิให้ทำสมาธิด้วยความตั้งใจ และก็อย่าตั้งใจมากเกินไป ตั้งใจแต่พอสมควร คืออย่าตั้งใจมากเกินไป เอาแค่เบาๆ แบบสบายๆ ทำใจปกติ เวลาภาวนาอยู่ จงอย่าอยากรู้อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น เพราะอะไร เพราะว่าจิตฟุ้งซ่าน เวลาที่ครูให้ภาวนาให้ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออก คือตั้งใจอย่าให้เครียด แค่เอาจิตใจรู้เวลานี้เวลาหายใจเข้า เวลานี้หายใจออก และเวลาภาวนาก็ภาวนาแบบเบาๆ สบายๆ ให้พยายามทำจิตให้บริสุทธิ์ การทรงอารมณ์ภาวนาที่ครูให้ทำก็ไม่เกิน 10 นาที ไอ้เวลา 10 นาทีนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท จงอย่าคิดว่ามันเป็นเวลาเล็กน้อย อย่าคิดว่าจะคุมอารมณ์อยู่ อันนี้ไม่จริง ประเดี๋ยวเดียวจิตก็แลบไปสู่อารมณ์อื่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็จงอย่าคิดว่าเราทำผิด ในเมื่อมันแลบไป เราก็รู้สึกตัวก็กลับหวนมาใหม่ จับลมหายใจเข้าออกใหม่ การภาวนาให้ตั้งใจภาวนาว่า นะมะพะทะ ฝึกเฉพาะชละพิญโยนะ ความจริงหมวดนี้ไม่ใช่ว่ามีคำภาวนาเฉพาะนะมะพะทะอย่างเดียว อย่างอื่นก็เยอะ ที่เลือกมาใช้ภาวนาอย่างนี้ก็เห็นว่าได้กันเร็วและชัดเจนแจ่มใสดีกว่า เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ เอาตามนี้นะ ถ้าจิตมันเคลื่อนไปก็ตั้งใจรู้ใหม่ การรู้ลมหายใจเข้าออก อย่าบังคับลมหายใจให้แรงหรือให้เบา ปล่อยให้ไปตามลมหายใจ เพียงแค่เอาจิตใจเข้าไปรับทราบเท่านั้น หลังจากนั้นครูจะแนะนำในการตัดกิเลส ตัวนี้สำคัญมาก ความเป็นทิพย์จะเกิดหรือไม่เกิดอยู่ที่ตรงนี้ ทีแรกการรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี คำภาวนาก็ดียังไม่เกิดความเป็นทิพย์ อย่าคิดอยากเห็นอะไรทั้งหมดเวลานั้น ความเป็นทิพย์จะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะว่าเราไม่คิดถึงเรื่องอื่น เวลาที่เขาแนะนำในการตัดร่างกาย หูฟัง ฟังเสียงที่เขาพูด จิตก็น้อมไป กิเลสจะค่อยๆมีกำลังเบาลงทีละน้อย ทีละน้อย ในที่สุดจนกระทั่งจิตไม่นึกถึงกิเลส มันจะเป็นเฉพาะเวลาเพียงเล็กน้อยก็ช่าง เมื่อจิตไม่นึกถึงกิเลส เวลานั้นจิตก็จะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลส จิตก็มีความสะอาด เมื่อจิตมีความสะอาด ความเป็นทิพย์ก็เกิดขึ้น ความเป็นทิพย์เกิดขึ้นในตอนนี้ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนให้เชื่ออารมณ์แรกเป็นสำคัญ ถ้าเขาถามเราว่าอย่างไร ใจนึกตอบอย่างไร ตอบทันทีตามใจนึก อย่ายั้งตัว หลังจากนั้นแล้ว เมื่อคล่องตัวดีแล้ว พากันไปดูกฎของกรรมของพระติสสะหรือปูติขติสสะ อันดับแรกก็ขอดูว่าพระติสสะเวลาที่พบพระพุทธเจ้าเวลานั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ขณะที่ท่านฟังเทศน์กันสุดท้ายที่ขึ้นว่า อาจีรังวัตยังกายโย ว่ากายนี้ถ้ามีวิญญาณไปปราดแล้ว ก็นอนทับแผ่นดินเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ไม่มีใครเขาต้องการ เวลานั้นท่านป่วยอยู่ ท่านมีความรู้สึกอย่างไร ขณะที่ฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าจบและการเคลื่อนตัวไปนิพพานเคลื่อนแบบไหน ขอดูจิตใจท่านเวลานั้น หลังจากนั้นก็พากันไป ถอยหลังไปดูชาติก่อน ที่พระติสสะเป็นนายพรานนก รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร มีฐานะเป็นอย่างไร เขาฆ่านกกันอย่างไร เขาทำแบบไหน และพระอรหันต์ที่เขาทำบุญรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้ควรจะต้องทวนใช้อาตีตังสยาน แต่ถ้ามีเวลาพอก็ทบทวนกฎของกรรมของเราด้วย ว่ากฎของกรรมของเราก่อนที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ มีฐานะแบบนี้เพราะอาศัยบุญอะไร และความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะอาศัยกรรมที่เป็นอกุศลแบบไหน และมีกรรมประเภทใดบ้าง ที่เราคิดว่าเราทำแล้ว และก็ต่อไปในเบื้องหน้ามันจะให้โทษเราแบบไหน และเราจะหนีกรรมประเภทนี้ได้อย่างไร อันนี้นักกรรมฐานแบบนี้ต้องปฏิบัติอย่างนี้จึงจะมีการคล่องตัว สวัสดี ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะกับคำสอนก่อนฝึกมโนมยิทธินั่นเองค่ะ ในเรื่องนี้ท่านก็ได้ยกตัวอย่างในพระสูตรหรือบุคคลตัวอย่างนะคะ ก็คือพระติสสะนั่นเองค่ะ ที่ท่านมีความทรมานทางด้านร่างกาย แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะฝึกทำอารมณ์และสามารถที่จะไปนิพพานได้ค่ะ และเบลหวังอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เบลได้นำมาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และมีข้อธรรมที่ท่านสามารถที่จะนำเอาไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดความสุขได้ค่ะ โปรดกดติดตามช่องของ Wonderbelle เอาไว้นะคะ เพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ